โอ้ยไหนอะ ทำไงเนี่ย ย้อนลงไป
นี่หายใจคุ
โอ้ย โอ้ยร้อนกวนไปเนี่ย ของหมู
มันตายนี่ปลาคอตัวนี้กูเนี่ย กูต้องปลาคอตัวขาวกูมันก็ลงอยู่เลย
เกมไม่จับด้วยเลย
กูอะ สองโล
เอากูจับเองวะ มันมุดอยู่ใต้มันมุดอยู่ใต้ดินหนูไปเหยียบมัน
ใต้ดิน
นี่ครับ
แนะนำตัว
ผมชื่อเด็กชายณัฐพล มไพชื่อเล่นชื่อนนท์ครับ
ไปไปไป
ครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้เนาะพี่น้องก็ จูบบ่อของเจ้าของเองเนาะมื้อนี้คือ คุณแม่สิเฮ็ดฝายกันน้ำครับ คือสิเฮ็ดฝายกันน้ำไว้ในการเกษตรเนาะ ก็มาลุ้นนำกันมื้อนี้ว่าปลาเฮาสิหลายปานใดก็กำลังน้ำก็กำลังพุ่งจกๆอยู่ มาเด้อครับพี่น้องมาลุ้นนำกัน ติดตามตอนต่อไปอีกเนาะบัดเนี่ยไอ้น้ำมันบกกันครับพี่น้องบัดเนี่ยไป น้ำก็ใกล้สิบกแล้วนะครับ ปลาก็กระโดดบุ้มบัมบุ้มบัมอยู่ รอเบิ้งครับ รอดึกจากดึกจากอยู่ครับผม เบิ้งน้ำกันมา พูดนะอู้ บอมบุ้มบัมอยู่ครับ
อุ้ยหลายนี่วะปลาดุกหลายอยู่
เด็กหน่อยจะเฝ้าล้มลูก ครับพี่น้อง น้ำใกล้สิลดแล้วนะประเดี๋ยวสิเบิ้ลเราเบิ้งปลาครับเบิ้งปลาเบิ้งปลา อู้ตาสวรรค์นะครับผม
ระวังเด้อปลาดุก
เอาถ่ารุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันเบิดสิลุยกันต่อไป
ปลาดุกหลาย
ไอ้พี่กอ
นี่ห้าออกนี้จากข้างน้ำบ่หัว เจ้านะออกนี้นะ
ยังหมดวะ
มันตัดทางน้ำ ไปว่าเลยเมาเราไปไหนมัน น้ำร้อนน้ำลายบ่บัด เดี๋ยวเจ้าผู้ใดไปจับไอ้ต้อมผู้น่ะ มาครับผม มาจับปลาซอยกัน โอ้ปลาดุกหลายครับพี่น้องโอ้ อยู่เป็นกลุ่ม เป็นงอนอยู่
นี่แต่ปลาดุกเลย นี่แต่ปลาดุกอ้อยต่อย เนี่ยแต่หมูนี่แล้วปักมือดี หมูพ่อกำกาเนี่ยหมูหน่อยๆนี่
นี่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  มันหมุนลงไปแล้ว
ไปดู มันจับเลย
อืมหม่องเดียวด้วยนี่
ไหลอ่ะ
เลย
ออก
เจอแล้ว เห็นหางแล้วพี่น้องเห็นหางแล้ว
ข่อยรู้แล้วข่อยว่าเจ้าสีปลาไทยคนเทียนซื่อๆหรือพี่ข่อยว่าเจ้า
เออเออ
ได้ยัง โอ้ มาสองเลยครับมาสองเลย
ตะเด่นลองพานมันไปแบบ
ปลาดุกนี่มีบักช่างเขียนอยู่นี่
บ่มีไม้ซื่อๆเด้อคันมีไม้
เฮ็ดจังได๋ได้ปลาท่านได้หาน่ะภาษาจับเอาหมูลอยสิน่ะ
เออขอกดละไมดิอันนี้ไม่ทัน
ไปหากินข้างหาอะไร
อ่ะไป เออ ว่าช่วยหน่อยนะว่าช่วยแบบเออยังพาดัน
โอ้อุ่นเป็นปอกเลยบัด
จับไปเท่าตัวเท่าตัวเนาะ
หาหัวหาหางยากยากเลย
ลอยงองางงางงาง
ไกล หนัง
พอแล้ว เออ เป็นอะไร
เราซื้อได้3,000เลยซื้อได้ถูกด้วยนะ
ลบ
โอ้
โอ้ย โอนซับเปลี่ยนซื่อๆก็เปลี่ยน900แล้วนะผู้เดียวนั่นน้อยๆนะ
มันไม่ตัวดีอย่าง
เกี่ยวบ่รอดว่ามันเต็งกันหลายแห้งปลาดุกนะโอปลาขาวนะ
อุ้ย
ใส่กระบัง
มันไปซื้อมาที่แรกมันนั่น
อุ้ย
ต่อสายว่าเปลี่ยนมันไปหาปอยแหล่อยู่โคราชมาต่อให้
นอนมาได้นอน ยัง
ไปละ
ไปมาตามมา ตรงนี้ เอาตีมาสัก
สองตัวนั่นน่ะ
นี่รู้ ไม่ได้ว่านะ
ที่เดียวพูดหนึ่งนะนักนี่ นั่งต้องจ้อง
ไว้เจ๊มอส
เดี๋ยว
มาเจ๊มอสมาแล้ว
ว่าสูบได้แน่แน่นอนอยู่บกเตียวอยู่
ว่าจะไปเจอแบบว่ายนี่
ขันพบขันพบมันพอยันขันพอยังไงแล้วเปลี่ยนเอามีดมันไปแล้ว
เจ๊มอสเขาว่ากันอย่างนี้ เขาไม่ได้ตีน้ำหรอกเจ๊
ถ้าถึงตัวกลับตัวเดียวก็พอแล้วเงิน 3,000 น่ะ
เดี๋ยวจะไหว้ท่าตีหมด
เจ๊มอสไว้หน้าไทย
อยู่แขนข้างซ้ายวุ้นนี่ล่ะงุ้มมึงบ่เล่มึง
เจ้าไปถามขายมันเด้อผมมีอีกตัวหนึ่งถ้าพาถามขายมันเด้อเขาจะไปรถอ่ะ
มองได้เป็นผงโจกเบิ่ง อย่าไปอีกทางหน้าน่ะ
เจ๊มอสด้วย
หมอลำก็ใส่
มองหันละอยู่ข้างซ้าย มันเย็นๆขึ้นไหมก็จะว่าไหม
ไอ้แสนถีบกูเลยถีบ รู้ไม่ต้องมาบอก
นั่นละนั่นละมองหันละ
เมื่อกี้ลืมตาในน้ำมันมืดสิตายมึงเบิ่งจังไหนเอ้าก็เบิ่ง ในน้ำสั่นไง
ไม่จังไรปลา
ถ้าอีนนมันจะไม่แรง
บ่ทันลงปลาบ่ทันขึ้นจากขี้ตมน่ะ
ไปโดนไหม
แค่หน่อยแล้วแกเพียงก่อนมาเกี่ยงัวแล้วใหม่ล่าเลย
ไปไหนโดนอีกไหม อีกหน่อย ไปไหน
เราเปรียบเดียว อย่างนี้
เอา
สถานการณ์ที่จับได้หมด
ไปด้วย ที่ จับหางปลาอย่าง
บ่ได้จับปลาสองมือนะครับ
จับหางปลาตัวไหนจับหางปลาในปลา
ปลาดุกกัน เลี้ยงดูแลลูกพี่
บัว
นี่อย่างเงา
โอ้ยใส่ผิดอัน
เอ้ย
เอาออกเป็นอะไรครับ
ไปเล่นกันเล่นก่อนที่
แล้วลูกหัวเลยไป
ปลาดุกเป็นคือเลี้ยงหวานเนาะ หามือว่าเบิด
โอ้ยเร็วอ่ะ
จมลึก
ไปกินว่ากินนะ
คุณลองคิดว่านั่นเลย
อะไรอ่ะ
โอ้ดูดูดู ว้าวพุ่นพุ่นพุ่น โอ้ย โอ้นั่นอีกตัวนึง ใช่หรอ
อยู่ข้างหลัง
นี่นะจ้านี่ล่ามากกับอุ้ยผู้กินเลยนะเสียบคือเลย
ออกไปไหนแล้วล่ะ
ตายที่อะไรวะเมื่อกี้
ลูกน้องเนี่ยแหละลูกพี่ไปเลี้ยวปลาเพราะว่า
ขึ้นไปแล้วบ่
เป็นดกปลาดุกกับปลาคอแกนมันนี่
น้องไหล
คนตะโดนเลย
หลายปีแล้ว
จับอยู่อย่างนั้น
เอาไป
โอ้ น้องอ่อนกว่าน้อง
ไปใส่หรอ
เดี๋ยวน้อง
เนียนเด่น
น้องนี่จะโดนอยู่แม่นแม่นแม่น
ฮะ
มันเล็ก
เอาไป จับถือกับเสียทำบอกไปทางไหน
พวกมันต้านพร้อมกันกับอันมูนเพิ่นมาคนรอบมัน
ไปเอาไป
คนรอบไหนรอบแบบนี้
เรื่องไหนพอ
รอบเดียว ไป10 คน
นี่ถึงให้แล้ว
เบิ่งจะอันเพียง
ไปซ้าย
2,500 มันบ่ นั่นล่ะพร้อมกันทุกคน
จะอันมึงเบิ่งจะอันเพียง
น้องนี่ผมว่าผมมีปลาสิบที่นี่ ปลาบ้าน ปลาสิบพอยู่ นั่นแหละจับมาใส่ เดินเดินเหมือนเที่ยวไหวมันสายน้ำอย่าให้ทำตัวอย่าทำตัวหนัก
นั่นนั่นอยู่ข้างคู่นั่นนั่นนั่น
นั่นละ พวกหาคนเอาดักพ่อที่เอาไป อยู่กับพี่แสนหลายตัวอยู่แล้วก็อยู่ฝั่งนี้
เอาถ่ายทำไมอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย จุกในขี้พูนนะมันอยู่ข้างๆนะ เออข้างๆตรงเนี่ยนี่นะข้าง
ป้าก็บ่เป็นแขน
นี่ยัง
ร่อง
ลงมวน
ตักไก่
ไอ้
จังซี่เลย
นี่ยัง
ปลาดุกอ่ะ
แขนลงมวนสิได้แขนน่ะ
ตักไก่นะ ยังไก่กับตากันนะ
เห็นบ่ บ่มีหยังมันไข่ ไข่มุนไข่มันไข่ตากเบิดมือครับ
เอาถังมันยังถังให้พี่แทนหาจับตรงนั้นเลย
นอนรักไปนอน
ว่ามันหลายเสือกเยอะอยู่หัน
ความแต่การไงเราเล่นเนี่ย
ไปยัง
ตากเบิดมือไข่เบิดมือเนี่ยวะไก่เป็นหยังกระตากมันว่า
ไอ้นอนอ้าว ทำตัวคิ้ว
ไก่
บ่กระ
ไหว
อันนี้หมูนี่
ตากก็ได้มันไข่ยังมือ
พันไข่ดิปู
อย่างสายน้ำ
ไข่เบิดมือเลย จนทำยังเท่ากระตากวะ
ป้าคิ้วไหวยังสายน้ำ
บอกไว้นะคือไปได้ปะ
ไอ้
มันจะถามที่เห็น
นั่นน่ะคือบ่รับเศษเพิ่นน่ะนะอุ่นไม่ดีฮ้อนๆเศษรับเศษนั่นน่ะ
ไม่มีใจเลยคนนี้ เพียบเลยล่ะ แต่ว่าโอ้ยมันยางถือหาพ่อกระจายไหม
ย่างเหยียบเอาหมูตัวยางถือกันซื้อนะลูกพี่
คือว่ามันหาปลา
โอ้ เอาไว้แต่เห็ดแนวอ่ะ
โอ้ยเห็นแล้วแล้วเอาไว้หลายแล้ว
แสนจกอยู่ใต้หันแสนจกอยู่ใต้ท่อดูแสน
แต่ทอว่ามีหรอกมันอยู่น้ำข้างทางทางเที่ย ครับผม ก็ได้ที่น่าพอใจนะพี่น้องเนาะประมาณ ก็อยู่ประมาณ30โล40โลอยู่ครับ ก็จะขอฝากคลิปนี้นะครับพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็ขอสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เขาว่าป่า